อย่าลืมติดตามคำสอนของเราใน Facebook Varun Laohaprasit หรือ New Hope International Church หรือใน YouTube New Hope Thai หรือ Instagram Pastor Lao หรือ TikTok อาจารย์หมอวรุณ พระเจ้าอวยพรครับขอบพระคุณมากที่มาใช้เวลาด้วยในคำสอนนี้นะครับผมเชื่อว่าพี่น้องจะรักษาพระวจนะของพระเจ้าไว้ในใจและนำไปปฏิบัตินะครับพี่น้องจะเป็นพระพรแก่คนมากมายขอพระเจ้าอวยพรฟังคำสอนด้วยความตั้งใจนะครับขอบคุณครับ เราจะมาอธิษฐานร่วมกันดีไหมครับเราเชื่อว่าเมื่อเราร่วมใจกันอธิษฐานพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานของเราเราจะประกาศออกมาด้วยปากพระสัญญาและสิ่งที่พระองค์ตรัสในพระคัมภีร์เกี่ยวกับชีวิตของเราและเราจะมีผลมากมายต่อคนรอบข้างเพราะชีวิตของเราได้รับการเปลี่ยนแปลงนะครับหนังสือพระคัมภีร์โยบบทที่22ข้อ28ในภาษาอังกฤษพูดอย่างนี้นะครับ You will also declare a thing and it will be established for you so light will shine on your ways ในหนังสือโยบบทที่22 28ภาษาไทยบอกว่าเราตัดสินใจว่าเราจะประกาศสิ่งหนึ่งออกมาและสิ่งนั้นมันจะสำเร็จสมประสงค์ตามที่เราประกาศนั้นและจะมีแสงสว่างส่องทางให้แก่เรา พี่น้องให้เราประกาศออกมาด้วยปากของเราดีไหมครับว่า พระคัมภีร์พูดอย่างไรตามพระสัญญาและเราจะอธิษฐานร่วมกันให้สิ่งที่พระเจ้าพูดในพระคัมภีร์สำเร็จในชีวิตของเราและเราจะฉายแสงออกไปในโลกนี้ชีวิตเราจะเปลี่ยนแปลงมีชัยชนะเกิดความอุดมสมบูรณ์และมีพระพรมากมายเพราะชีวิตเราเปลี่ยนเป็นเหมือนองค์พระเยซูคริสต์นะครับสุภาษิตบทที่18ข้อ21บอกว่าความตายและชีวิตอยู่ในอำนาจของลิ้นและผู้ที่รักมันก็จะกินผลของมัน คำพูดของเรามีพลังนะครับเราพูดอะไรออกมาเราประกาศอะไรออกมา มันจะนำไปสู่ความตายหรือไปสู่ชีวิตก็ได้และมันจะนำชัยชนะหรือนำความพ่ายแพ้มาให้กับเรานี่เป็นเหตุผลที่ผมทำคำอธิษฐานที่เราจะอ่านพระคัมภีร์ร่วมกันเราจะอ่านพระคัมภีร์แล้วเราก็จะประกาศด้วยปากของเราออกมาและเราก็จะอธิษฐานร่วมกันขอให้สิ่งที่พระเจ้าสัญญาในพระคัมภีร์เกิดขึ้นเมื่อพี่น้องประกาศออกมาด้วยปากพระสัญญาหรือสิ่งที่พระเจ้าตรัสในพระคัมภีร์นะครับประกาศด้วยความเชื่อ และรู้ว่าสิ่งนั้นมันจะเกิดขึ้นเชื่อและเราจะอธิษฐานขอพระเจ้าร่วมกัน ตอนนี้เราจะอธิษฐานขอให้เกิดความเชื่อก่อนดีไหมครับข้าแต่พระบิดาเจ้าเราอธิษฐานขอพระองค์เมตตาด้วยประทานความเชื่อให้แก่เราทุกคนในการที่เราจะมาร่วมกันประกาศพระวจนะของพระเจ้าในโลกใบนี้และเราจะเห็นสิ่งดีเกิดขึ้นชัยชนะเกิดขึ้นขอพระเจ้าประทานความเชื่อโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เมื่อเราอธิษฐานนั้นเราจะเห็นผลเกิดขึ้นมา เราจะไม่พูดสิ่งแง่ลบเราจะไม่พูดสิ่งที่มาจากมารซาตานผีร้ายวิญญาณชั่วและสิ่งที่มาจากโลกนี้เราจะพูดสิ่งที่พระเจ้าตรัสในพระคัมภีร์และเราจะอธิษฐานขอด้วยความเชื่อร่วมกันเราเชื่อว่าวันนี้เมื่อเราอธิษฐานร่วมกันเราจะเห็นการอัศจรรย์เกิดขึ้นเห็นความยิ่งใหญ่เกิดขึ้นเห็นการเปลี่ยนแปลงและการทะลุทะลวงในนามพระเยซูคริสต์เอเมนให้เราประกาศร่วมกันว่าตามผมนะครับ ข้าพเจ้า มีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้า ไม่ใช่เพราะข้าพเจ้า ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ด้วยความสามารถของตนเอง แต่เพราะว่า พระเยซูได้ทำให้แก่ข้าพเจ้า พระเยซู ได้นำเอาความบาปของข้าพเจ้าไป และทรงประทานความชอบธรรมให้แก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเป็นผู้ชอบธรรม โดยความชอบธรรมของพระเจ้า ในนามพระเยซูคริสต์ เอเมน ครับนี่คือสิ่งที่เราประกาศดูซิพระคัมภีร์พูดว่ายังไง2โครินธ์บทที่5ข้อ21พระเจ้าทรงทำพระองค์ก็คือพระเยซูผู้ทรงไม่มีบาปให้บาปก็คือเอาความบาปของมนุษย์ใส่เข้าไปในตัวของพระเยซูมีการยื่นหมูยื่นแมวพระองค์เอาความบาปของเราไปแล้วพระองค์ก็เอาความชอบธรรมของพระองค์ไม่ใช่ความชอบธรรมของเราเองความชอบธรรมของพระองค์มาให้แก่เราเพราะเห็นแก่เราเพื่อเราจะได้เป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าทางพระเยซู ให้เราอธิษฐานร่วมกันดีไหมครับว่าต่อไปนี้ เราจะไม่มองเห็นตัวเองเป็นคนบาปเราไม่มองเห็นตัวเองเป็นคนพ่ายแพ้เราจะมองเห็นตัวเองคือใครคือลูกของพระเจ้าและผู้ชอบธรรม แล้วเรามองตัวเองเป็นผู้ชอบธรรมและเมื่อเราอธิษฐานขอสิ่งใดพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานเพราะพระเจ้าสัญญาว่าคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมจะมีพลังและเกิดผลถ้าเราอธิษฐานขอให้เรามั่นใจขอพระเจ้าช่วยเรามั่นใจว่าเราเป็นผู้ชอบธรรมเราจะดำเนินชีวิตที่ ชอบธรรมทั้งกายวาจาและใจและต่อไปนี้เราอธิษฐานสิ่งใดพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานของเราคนจะหายการเจ็บป่วยออกไปเราจะสั่งภูเขาออกไปจากชีวิตของเราจากญาติพี่น้องเราจะเห็นพระพรและชัยชนะข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขออธิษฐานร่วมกันที่เราจะมีความมั่นใจว่าเราคือใครในพระเยซูคริสต์ เราคือผู้ชอบธรรมข้าแต่พระบิดาเจ้าเราไม่ใช่คนบาปอีกต่อไปเราไม่ใช่คนพ่ายแพ้เราไม่ใช่คนที่ติดยาเสพติดอีกต่อไปเราไม่ใช่คนที่ยากจนอีกต่อไปเราเป็นผู้ชอบธรรมและมั่งมีในพระคริสต์ข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอประกาศด้วยความเชื่อว่าต่อไปนี้เมื่อเราอธิษฐานขอสิ่งใดพระองค์จะตอบคำอธิษฐานของเรา เมื่อเราอธิษฐานขอการหายโรคโรคภัยไข้เจ็บจะออกไปเมื่อเราอธิษฐานขอชัยชนะชัยชนะจะเข้ามาข้าแต่พระบิดาเจ้าช่วยเราด้วยเป็นผู้ชอบธรรมในยุคนี้ที่คำอธิษฐานของเราจะเกิดผลในนามพระเยซูคริสต์เอเมน เราประกาศร่วมกันอีกเรื่องหนึ่งดีไหมครับ พระวิญญาณของพระคริสต์ ทรงมีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้า ประทานความปรารถนา ที่จะทำสิ่งดี ในทางของพระเจ้า พระวิญญาณของพระเจ้า ปลดปล่อยข้าพเจ้า จากนิสัย ที่ไม่ดีและบาปทั้งมวล ขอพระองค์ช่วย ให้เอานิสัยบาปเก่าๆออกไป และขอสวม ลักษณะชีวิตใหม่เข้ามาในชีวิต ในนามพระเยซู เอเมนขอบคุณพระเจ้ากาลาเทียบทที่2ข้อ20บอกว่าข้าพเจ้าเองไม่มีชีวิตอยู่อีกต่อไปชีวิตในหนึ่งชีวิตเก่าชีวิตของความบาปชีวิตที่เป็นทาสของมารซาตานแต่พระคริสต์ต่างหากที่ทรงมีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้า ชีวิตซึ่งข้าพเจ้าดำเนินอยู่ในร่างกายขณะนี้ข้าพเจ้าดำเนินอยู่โดยความเชื่อในพระบุตรของพระเจ้าผู้ได้ทรงรักข้าพเจ้าและได้ทรงสละพระองค์เองเพื่อข้าพเจ้า ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานดีไหมครับว่าต่อไปนี้เราจะดำเนินชีวิตแบบตายกับตัวเองตายกับนิสัยเก่านิสัยบาปและเราจะดำเนินชีวิตกับพระเยซูตลอด24ชั่วโมงต่อวันและเราจะเป็นเหมือนถุงมือพระเยซูจะเป็นเหมือนมืออยู่ในถุงมือและพระองค์จะทำงานผ่านชีวิตของเราด้วยความเชื่อ และเราจะมีชีวิตที่ดีขึ้นสูงขึ้นมีพระพรเต็มไปด้วยชัยชนะเราสามารถต่อสู้กับความบาปได้เราจะไม่เป็นคนที่ขี้โมโหหรืออยากทำบาปอีกต่อไปเราจะดำเนินชีวิตที่ถูกต้องร่วมกับพระเจ้าดีไหมครับข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระเจ้าเมตตาช่วยเราด้วยที่ทุกวันเราสามารถตายกับตัวเองปฏิเสธตัวเองตึงตัวเองที่ไม้กางเขนขอพระเยซูช่วยเราด้วยที่พระองค์จะเคลื่อนไหวในชีวิตของเราให้เราทำสิ่งที่ชอบธรรมสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระบิดาและเราจะมีชีวิตที่รุ่งเรืองมั่นคงเติบโตแข็งแรงเกิดผลเต็มไปด้วยพระพรและเป็นพระพรแก่คนมากมายเราจะเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์มากขึ้นทุกๆวันขอบพระคุณพระองค์เราเชื่อว่าสิ่งที่เราอธิษฐานนี้มันจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราคริสเตียนไทย Lao และชนชาวเผ่าจะเป็นคริสเตียนที่เต็มไปด้วยความชอบธรรมและมีพระเยซูอยู่ในตัวและพระเยซูทำงานผ่านชีวิตของพวกเขาในนามพระเยซูคริสต์เอเมนเอเฟซัสบทที่4ข้อ22 24บอกว่าคือได้รับการสอนให้ทิ้งตัวเก่าของพวกท่านที่คู่กับการประพฤติแบบเดิมการประพฤติแบบเดิมก็คือการประพฤติตามความบาปตามเนื้อหนังซึ่งถูกตัณหาล่อลวงทำให้พินาศไปและให้วิญญาณและจิตใจของพวกท่านได้รับการเปลี่ยนใหม่ และรับการสอนให้สวมสภาพใหม่ใหม่ใหม่ของเก่าคืออะไรครับความบาปนิสัยไม่ดีเดิมๆคำสาปแช่งอะไรความคิดเก่าๆความคิดผิดของคนไทยคน Lao และชนชาวเผ่าเรารับสิ่งใหม่จากสวรรค์สภาพใหม่เปลี่ยนแปลงใหม่ซึ่งได้รับการสร้างขึ้นตามแบบของพระเจ้าสิ่งใหม่นี้คือแบบของพระเจ้าไม่ใช่แบบของมนุษย์ในความชอบธรรมและความบริสุทธิ์อย่างแท้จริง เราอธิษฐานร่วมกันดีไหมครับขอพระเจ้าเมตตาช่วยโดยไฟของพระเจ้าขจัดสิ่งเก่าๆออกไปเนื้อหนังความคิดที่ผิด ศาสนศาสตร์ผิดวิญญาณศาสนาผีร้ายวิญญาณชั่วนิสัยเก่าๆโซ่ตรวนแอกที่อยู่บนคอเรานิสัยบาปอะไรต่างๆที่มันไม่ดีมันออกไปและขอพระเจ้าสวมทับความชอบธรรมบนชีวิตของเราให้เราเป็นคริสเตียนที่เป็นเจ้าสาวของพระคริสต์ที่เต็มไปด้วยความชอบธรรมข้าแต่พระบิดาเจ้าลูกขออธิษฐานร่วมกับพี่น้องขอพระองค์ช่วยเราด้วยขอไฟของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในยุคนี้มาเผาผลาญแกลบและสิ่งชั่วร้ายออกจากคริสเตียนไทย Lao และชนชาวเผ่าและพี่น้องที่กำลังมาอธิษฐานกับลูกให้โซ่ตรวนมันหลุดออกไปผีร้ายออกไปนิสัยเก่าๆความคิดผิดป้อมปราการที่ไม่ถูกต้องในชีวิตของเขาออกไปและขอพระเจ้าสวมสิ่งใหม่เข้ามาในชีวิตของเราของสวรรค์ลงมาเราจะเป็นเหมือนองค์พระเยซูคริสต์มากขึ้นเรื่อยๆเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์จะช่วยเราในการอธิษฐานครั้งนี้และตลอดชีวิตของเราเราจะสูงขึ้นสูงขึ้นเป็นเหมือนองค์พระเยซูคริสต์ในนามพระเยซูเอเมน พี่น้องเชื่อไหมว่าคำอธิษฐานของเราจะเริ่มเกิดขึ้นแล้วเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆทุกๆเดือนทุกๆปีเปลี่ยนไปเรื่อยๆผมเชื่อว่าคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมนั้นเกิดผลเรากลับมาอธิษฐานร่วมกันอีกนะครับในอนาคตนะครับเข้ามาในซีรีส์นี้หรือ playlist นี้เรามาอธิษฐานร่วมกันนะครับพระเจ้าอวยพรครับรักพี่น้องนะครับ ขอบพระคุณมากครับที่ฟังคำสอนจนจบ ผมเชื่อว่าพระคำของพระเจ้าได้เข้าไปในหัวใจของพี่น้องและจะเกิดผลและทำให้พี่น้องเกิดผลมากมาย30เท่า60เท่าและ100เท่าพระคัมภีร์สัญญาในหนังสืออิสยาห์บทที่55ข้อ10ถึง11บอกว่าเพราะเหมือนฝนและหิมะลงมาจากฟ้าสวรรค์และไม่กลับที่นั่นเว้นแต่ได้รดแผ่นดินโลกและทำให้บังเกิดผลและแตกหน่อทั้งให้เมล็ดพืชแก่ผู้หว่านและอาหารแก่คนกินทำนองเดียวกันคำของเราที่ออกมาจากปากของเราจะไม่กลับมาสู่เราเปล่าๆแต่จะทำให้สิ่งที่เราพอใจนั้นสำเร็จและให้สิ่งที่เราใช้ไปนั้นเสร็จสิ้นผมเชื่อว่าพระคำของพระเจ้าจะเริ่มทำงานในชีวิตของพี่น้องพี่น้องจะนำคำสอนไปปฏิบัติและพี่น้องจะเห็นการเกิดผลในเรื่องชีวิตส่วนตัวสุขภาพการงานการรับใช้ชีวิตครอบครัวการเลี้ยงลูกและการเดินทางและพี่น้องจะเป็นพระพรแก่คนมากมายและพระเยซูจะได้รับเกียรติผ่านชีวิตของพี่น้องนะครับขอบคุณมากนะครับอาจารย์ดากับผมรักพี่น้องและหวังว่าเราจะได้พบกันในงานฟื้นฟูในเมืองของท่านหรือในประเทศของท่านนะครับแล้วเราพบกันนะครับและเชิญพี่น้องมาฟังคำสอนตอนอื่นๆนะครับขอบพระคุณมากครับ
ในนามพระเยซู ข้าพเจ้าขอสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บที่อยู่บนชีวิตของท่านจงหายออกไป ข้าพเจ้าสั่งในพระนามพระเยซู ให้คำสาปแช่งออกไปจากชีวิตของท่าน และพระพรของอับราฮัมลงมาบนชีวิตของท่านขอพระคุณของพระเจ้าช่วยท่านให้เกิดผล และหลุดจากความยากจนหนี้สินสิ่งไม่ดีในชีวิตการโจมตีของมารซาตาน จงพ่ายแพ้ไป ในนามพระเยซู ปัญหาในชีวิตของท่านนั้น จงกลับตาลปัตรกลายเป็นสิ่งที่ดีเกิดขึ้นในชีวิตของท่าน และท่านจะเป็นพยานฝ่ายข่าวประเสริฐของพระเยซู ขอพระเจ้าเทชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง มั่งคั่งและเกิดผลลงบนชีวิตของท่าน และขอพระพรของพระเจ้าไหลลงมา เกิดการทะลุทะลวง ในทุกด้านในชีวิต เกิดผล สำเร็จ ร่างกายแข็งแรง อายุยืนยาว มีกำลังอย่างอัศจรรย์มีการเจิมสูงส่ง มีสติปัญญาความเชื่อและความรักอย่างมากล้น และพระเจ้าได้รับเกียรติ ผ่านชีวิตของท่าน ในนามพระเยซู เอเมน